ที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ห้านาฬิกาสามสิบ นาทีกองกำลังผาเมืองปะทะกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดยึดยาบ้าจำนวน สี่แสน เม็ด เฮโรอีน ห้าร้อย กรัม กลุ่มขบวนการเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ สี่ ราย ในพื้นที่อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ และต่อมาเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบ นาทีพลตรีจิตรากรจันทราผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการและป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกองกำลังผาเมืองมอบหมายให้พันเอกมีชัยนินศาสตร์รองผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองเป็นผู้แทนร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบและตรวจยึดยาเสพติดดังกล่าว และนำของกลางส่งให้กับสถานีตำรวจภูธรฝางเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ศูนย์ข่าวภาคเหนือ ยี่สิบสี่ northernnews เชียงใหม่รายงาน